สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel ฟังธรรมยามเช้าคลิปนี้นะครับ เสนอตอนโทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีลครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้ดังต่อไปนี้ครับ ข้าบดีทั้งหลายโทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล5ประการเหล่านี้5ประการคือ ข้าบดีทั้งหลาย 1. คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้วย่อมเข้าถึงความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษข้อที่1แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล 2. เกียรติศัพท์อันชั่ว ของคนทุศีลมีศีลวิบัติแล้วย่อมกระชอนไป นี้เป็นโทษข้อที่2แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล 3. คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้วจะเข้าไปสู่บริษัทใดๆคือขัตติยบริษัทพราหมณ์บริษัทข้าบดีบริษัทหรือสมณบริษัท ย่อมครั่นคร้ามเก้อเขิน นี้เป็นโทษข้อที่3แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล 4. คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้ว ย่อมหลงกระทำกาละ เวลาใกล้ตายไม่สามารถยึดถือความดีเป็นที่พึ่งได้ตายอย่างไม่สงบนี้เป็นโทษข้อที่4แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล 5. คนทุศีลมีศีลวิบัติแล้วเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกนี้เป็นโทษข้อที่5แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล ข้าบดีทั้งหลายเหล่านี้แล คือโทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล5ประการ